สวัสดีครับเพื่อนครับมาชมอีกนาหนึ่งนะครับผมนะ ก็จะพ่นยา คุมฆ่าหญ้านะครับ ในแปลงนานะครับ เดี๋ยวจะอีกวันสองวันนะครับจะ เป็นนาดำนะครับนาประจำปีเนาะนะครับ จะเป็นเครื่องพ่นนะครับ คุมหญ้าคุมศัตรูพืชนะครับ ในแปลงนาเนาะ เพราะว่านี้เขาเขาเรียกว่า ตีเทือกเรียบร้อยแล้วนะครับ รอดำนาอย่างเดียวนะ นะครับ มาชมนะครับวิธี การทำนารุ่นใหม่นะครับผมนะ การลงทุนก็เยอะอยู่นะครับผมนะช่วงนี้เนาะการทำนานะครับ นี่มาให้ทุกท่านชมอีก แบบหนึ่งนะครับผมนะ เป็น นาปีนะครับผมนะ ก็จะพ่นยาคุมหญ้า ศัตรูพืช ที่จะ โตพร้อมๆกับข้าวที่ดำนะครับผมนะ ตัวถังน้ำยาก็ประมาณ ถังพ่นเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณยี่สิบลิตรนะครับผมเนาะ นกกระสานกกระยางนะครับบิน นะครับด้านนี้นะครับ นาน บินหาจับแมลงนะครับก่อนเข้ารังนอนเนาะตอนเย็นแล้วนะครับผมนะ หากินก่อนนะครับผมนะ นะครับก็ถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะแปลงสลับแปลงนี้เนาะ อีกสองสามวันนะครับก็จะได้ทำนานะเขาจะมาฉีดยา คุมหญ้านะครับผมคุมศัตรูพืชของข้าวนะครับผมนะ เดี๋ยวมาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผมนะ นะครับ สามารถดำนาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ พอดินนิ่มแล้วนะครับผมเขาปั่น เขาเรียกอ่าภาษาชาวนาก็คือใช้เครื่องปั่นนะครับนะครับ นะครับจะให้ดูนะครับ ที่เราไถกำลังไถอยู่นะครับเขาเรียกปั่น ปั่นดินนะครับผมนะครับ <coughs> กึ่งไถกึ่งปั่นเนาะนะครับผมนะ เพราะอันนี้เป็นนาที่ ใช้ดำนะครับไม่ได้ไม่ได้ใช้หว่านเนาะ นะครับ นี่ก็พ่นยาไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะ อีกกรรมวิธีหนึ่งของ นาดำนะครับผมนะ ก่อนนะครับยาหมดแล้วนะครับไปหมดทางแล้วก็มาเติมใหม่นะครับผมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็กำลังไถปั่นนานะครับ นะครับ งามๆเลยนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมของผม สวัสดีครับ